กราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hero Combat กับผม NT Channel นะฮะก็น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับผมหลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปนานนะครับผมคลิปล่าสุดน่าจะเป็นคลิปมาดาระ5ดาวรุ้งใช่ไหมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ5ดาวรุ้งอีกตัวละครหนึ่งนั่นเองนะครับผมแต่ต้องขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนเลยละกันนะทุกคนนะว่า5ดาวรุ้งเนี่ยมันทำยากมากๆเลยละกันนะครับมันใช้แบบเศษโดยรวมนี่คือหลายพันเศษมากๆนะครับในการปั้นนะรวมถึงทรัพยากรต่างๆนะครับผมมันก็ใช้เยอะนะครับผมนอกจากเศษตัวมันเองผมก็เลยอาจจะแบ่งเป็น2 EP ละกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะเพราะว่าเจ้ามาดาระที่ผมปั้นเป็น5ดาวรุ้งได้เนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นดาวรุ้งอยู่แล้วละกันนะครับผมแต่ตัวละครที่ผมจะปั้นตัวต่อไปนะฮะก็เริ่มตั้งแต่4ดาวธรรมดาเว้ยก็คือเจ้าเอสนั่นแหละนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะปั้นตัว5ดาวรุ้งเป็นตัวที่2คือเจ้าเอสนะฮะและก็จะมีตัวละครพิเศษที่ผมจะปั้นอีกนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยละกันนะครับผมใน EP หน้านะฮะบอกเลยว่าตั๋วสุ่มประมาณ 300-400 ใบแน่นอนนะครับผมสำหรับตั๋วสุ่มพิเศษนะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าผมหายหน้าหายตาไปนานเลิกเล่นแล้วหรือเปล่านะผมก็ยังเล่นอยู่นั่นเองนะครับผมยังเล่นอยู่แบบปะปายละกันนะวันนี้ผมก็เลยจะมาสุ่มเจ้าเอสกันดีกว่านะครับเจ้าเอสนะตอนนี้ก็ได้ประมาณ180ใบละกันนะครับผมอาจจะไม่ได้เยอะครับแต่ผมเนี่ยเตรียมเศษมาเยอะแน่นอนครับผมก็เลยขอภาวนานะฮะให้ได้เจ้าเอสประมาณสักตัวถึง2ตัวถึง3ตัวละกันนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยเจ้าเกมนะทุกคนนะไปผม10ครั้งแรกเฮ้ยเอ้า ได้แล้วครับทุกคนเฮ้ย อะไรวะเนี่ยบทจะออกก็ออกง่ายอย่างนี้เหรอเพื่อนโอ้โหเมื่อกี้เรากดข้าม cutscene นะทุกคนนะมันเลยแบบไวมากไม่ได้ลุ้นอะไรเลยว่ะ โอ้โห งงเลยครับ โอ้โหงงเป็นไก่ตาแตกเฮ้ยแบบนี้คือลุงนะ แบบนี้ลุงอีกแล้วครับผมลุง2ครั้งติดนะครับผมขอ S ได้ไหม ขอ S แบบรัวๆได้ไหมเพื่อนโอเคผมได้ตัวละครคิวจูโร่มานั่นเองนะฮะตัวนี้เราไม่สนใจครับตัวละครตัวฟรีเนี่ยผมไม่ค่อยมีแล้วนะไม่ค่อยมีตัวละครที่อยากจะได้แล้วเท่าไหร่นะครับผมเห็นปะไม่ค่อยมีตัวละครที่ว้าวเท่าไหร่ละเพราะว่าผมเนี่ยได้ตัวละครที่แบบพอใจมาแล้วนั่นแหละนะครับผมที่เหลือผมอาจจะปั้นตัวละครพวกแบบหายากขึ้นแล้วแหละนะฮะอันนี้เราไม่ลุ้งเราข้ามเลยละกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปแบบไวๆเลยละกันนะครับผมภาวนาขอให้ได้เอสักตัวก็ถือว่าเป็นบุญแล้วเพราะว่าการที่ออกแบบนี้มันออกยากอยู่แล้วแหละ เพราะว่าตัวละครเพิ่มเลทมันเยอะอยู่แล้วนะครับผมไปเราสุ่มแบบรัวๆเลยครับผม มา ลุงไหมเอ่ยลุงไหมภาวนาให้ลุงนี่ก็แทบจะยากอยู่แล้วนะโอเคไม่ลุงเราข้ามครับผมโอ้โหเหมือนมาป้ายยาเลยเมื่อกี้คือแบบลุงมัน2ครั้งติดไงเหมือนมันป้ายยาให้เราแบบโอ้โหของดีของดีนะเพื่อนๆอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ดีอุ้ยมาครับผมลุงมา ขอเอสนะจะเป็นพระคุณอย่างมากครับ มา S หน่อยเพื่อนฮึบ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 โอเคผมได้โอโรจิมานะฮะอันนี้เราไม่สนใจครับอย่างที่บอกไปเลยว่าเราสนใจแค่ S ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ผมเข้าใจเกมนี้ได้นะเพราะว่า rate up มันออกยากครับผมตัวละครอะแต่เกมนี้คือดีตรงที่เนี่ยเห็นปะมันสามารถตั้งรายการโปรดได้เว้ยทำให้ผมรู้สึกว่าเราหาตัวละครได้ง่ายขึ้นในทุกๆวันนะครับผมถ้าคนไม่ได้อ่านคลิปแบบผมเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องมานั่งสุ่ม100ใบ200ใบแบบผมก็ได้นะเพื่อนๆเก็บใบมาสัก 30-40 ใบ และให้ได้สุ่มรายการโปรดให้ครบนะฮะแล้วก็เก็บไว้สุ่มวันต่อมาก็ได้เหมือนกันนะนี่คือวิธีการปั๊มตัวละครที่แบบไม่ต้องเสียหลายแล้วกันนะครับผมไม่ต้องเสียเพชรเยอะอันนี้คือเป็นวิธีดีมากๆเลยละกันแต่เนี่ยผมอัดคลิปไงผมก็เลยแบบมาลุ้นหน่อยละกันนะถ้าผมต้องมาอัดคลิป10วันเพื่อแบบว่ามารอรายการโปรดก็คงไม่ใช่เรื่อง <laughs> มันก็จะนานไปนะทุกคนนะโอเคผมลุ้งอีกแล้วนะครับผมภาวนาขอ S ได้ไหมเอ่ย S ได้ไหมมาหน่อยไหมโอเคผมได้ตัวละครเซนอิสึนะฮะ SSR ตัวละครที่ออกง่ายที่สุดน่าจะเป็นพวกตระกูลในนี่ปะ ดาบพิฆาตอสูรไหมเห็นบ่อยมากเลยอะ ตัวละครดาบพิฆาตอสูรนี่คือออกบ่อยมากนะ โอเคผมไม่ได้เราข้ามเหมือนเดิมครับผมมาเหลือ70ใบแล้วนะฮะ มาครับผมมันต้องมีสักลุงแน่นอนครับเราก็ยังมีความหวังอยู่นะฮะที่จะได้เจ้า S นะครับผมโอเคไม่ลุงเราข้ามต่อครับไปครับ ยังไง โหเจอตัวละครพวกนี้กระโดดลงมาบ่อยมากแล้วนะเพื่อน โอ้โหยังไงครับปุ๊บไม่ลุงครับผมเราข้ามเลยจ้ะไม่ลุงนะฮะไปต่อครับ น่าจะการันตีแล้วหรือเปล่ายังไง ยังไงวะฮะ มาหรือเปล่าฮึบมาแล้วครับผม S ได้ไหม S ได้ไหมต้องการตัวเดียวจริงๆนะเพราะว่าตัวอื่นนี่ผมไม่คิดจะทำ5ดาวลุงอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะตัวละครฟรีเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าตัวละครเติมนี่ผมมีตัวละครที่เล็งไว้แล้วเป็นไงล่ะ โอเคผมได้มิคาสะมานะครับผมตัวละครที่ดีอยู่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นแบบพวกเริ่มใหม่นะครับมิคาสะนี่เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยละกันนะครับผม damage ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะอุ้ยลุงอีกแล้วว่ะเอาดีเกมโอ้โห เกมจะใจดีกับเราเกินไปหรือเปล่าเพื่อนโอเคผมเนซึโกะโอ้โหบอกแล้วไงตัวละครแบบ SSR ตัวที่ออกง่ายสุดคือตระกูลของอะไรครับผมดาบพิฆาตอสูรเป็นไง ผมบอกแล้ว <laughs> คือออกมาเยอะจริงหรือว่าเพราะมีตัวเยอะวะเลยมันออกเยอะนะทุกคนนะอาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้นะเรา skip ไปเลยครับอันนี้น่าจะไม่ออกโอเคอันนี้เรารู้นะฮะเหมือนเรารู้ trick โอเคเนี่ยเราไม่รู้ครับ มา วัดดวงกันไปเลยครับ SSR ออกไหม ไม่ออกครับผมแล้วก็3ใบ SSR พอดีนะครับผมเดี๋ยวเรากดทีละใบไปเลยครับปึ๊บปึ๊บ โอเคเซนอิสึอีกแล้วโอ้โหผมบอกแล้วไงหรือว่าเราไปปั้นตัวละครอสูรดีวะเอ้ยไม่ใช่ไปปั้นตัวละครพวกอันนี้ดีไหมดาบพิฆาตอสูรดีไหม ออกง่ายจัดอะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มตรงนี้ต่อนะครับผมแต่ตรงนี้โอกาสออกยากครับผมเราแทบจะหวังไม่ได้เลยนะเอาตรงๆไปก่อน5ใบครับผม มา แบบนี้คือไม่ได้เราข้ามครับผมโอเคการันตีคือ30นะการันตีนี่คือหวังยากอยู่ครับเพราะว่าใบนี้มันหายากอยู่แล้วไง ผมก็เก็บเพชรเอาไว้สุ่มตัวละครแบบแรๆดีกว่านะครับผมตัวละครเพิ่มอัพดีกว่านะ โอเคครับผมอันนี้ก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็มีตั๋วสุ่มที่เราดองไว้นะครับผมไม่ใช่ตั๋วสุ่มนี่ต้องบอกว่าเป็นเศษที่เราดองไว้ครับผมอยู่514เศษเลยนะฮะ เราก็น่าจะเอาทีเดียวเลยโอเคผมแลกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแลกกระโดดลิงก์ทำมาวะก็ได้ประมาณ592เศษเลยนะฮะคือเยอะมากเลยนะแต่ก็น่าจะยังไม่พอนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเริ่มอัพเลยครับปึ้มนี่คือ5ดาวแล้วนะครับผมต่อไป5ดาวรุ้งเนี่ยทรัพยากรที่ต้องใช้มากกว่าเศษเนี่ยคือไอ้ตรงนี้เว้ยทุกคนไอ้เศษสากลตรงเนี้ยซึ่งมันหายากมากมันต้องเติมนะครับผมและบางครั้งมันก็ต้องรอแบบรายสัปดาห์วนมานะฮะทำให้เราแบบอาจจะปั้นตัวละครได้ยังไม่สุดนะทุกคนนะโอเคครับ EP แรกของเราน่าจะทำตัว S เนี่ยขึ้นไปได้ประมาณสัก2ดาวรุ้งถึง3ดาวรุ้งแต่ผมขออนุญาตไปหาเศษก่อนอาจจะทำ3ดาวรุ้งได้ครับอย่างที่ผมคิดไว้เลยนะครับผมสำหรับคลิปแรกของเราเนี่ยน่าจะปั้นตัวละครเจ้า S นะครับผมได้ประมาณ3ดาวรุ้งครับผมนี่คือเศษอ่ะมันหาแบบตอนนี้มันก็หาพอได้แล้วแหละมันก็สามารถหาแบบง่ายๆนะครับผมสามารถขึ้น5ดาวรุ้งได้แบบง่ายมากกว่าแต่ก่อนนะครับผมแต่สิ่งที่มันยากสำหรับผมเนี่ยคือไอ้นี่เลยทุกคนนี่เลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรออีกสักพักเลยละกันนะผมกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีใช้พอนะทุกคนนะสำหรับไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยแก่นปลุกพลังวีรชนขั้นสูงนะฮะก็เลยต้องขอคนดูนะทุกคนนะอาจจะต้องแบ่งเป็น2 EP นะครับผมในการปั้นเจ้าเอสนะก็ต้องขอไว้เลยละกันนะครับผมแต่รอติดตามมาได้เลยละกันนะฮะแต่อาจจะมีคลิปนะครับผมมาคั่นกลางก็คือคลิปทุ่มตั๋วสุ่มนะครับผมให้กับตัวละครพิเศษนะครับเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยละกันนะครับผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นคลิปแรกนะครับผมแล้วก็คลิปเดียวของเราด้วยที่มีตั๋วสุ่มเยอะขนาดนั้นนะทุกคนนะในแบบว่าตัวละครแบบเข้าตู้พิเศษอะอะไรทำนองนั้นนะครับผมบอกเลยว่าหนักมากคือโดนไปหลายบาทแล้วก็ดองมานานมากด้วยเองนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยละกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็น EP เล็กๆนะผมที่มาทำให้เพื่อนๆอาจจะหายคิดถึงเกม Hero Combat ได้ละกันนะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ก็สามารถไปโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยละกันนะครับผมก็ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วเนาะโอเคผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.